กระเดียง กระเดียง
อ๋อ ยังว่าต่อยังกี่ไปอยู่
คน
โอ้ยหุ่นยืนตีอยู่ห่ม
ได้ไหม
เด้ใส่ห่ม
ไม่ใช่นะ รุด
อยู่ ปลาอะไร
ช่อน หญ้า ปลาอะไรอ่ะ ปลาช่อน
โอ้ช่อน โอ้ย โดนแล้วครับ <laughs> เป็นปลาช่อนนะครับ ไซส์ป๊อก ไซส์ป๊อกมากครับ ตัวนี้ปล่อยดีกว่าครับตัวเล็กไป กระดี่ยางนะครับนะเป็นหนึ่งนะครับ โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับผมกับกระดี่ยาง นะเป็นหนึ่งครับโอเคครับสุดยอดครับผม <coughs> ครับเดี๋ยวถอดเบ็ดออกแล้วครับตัวเกี้ย ตัวนี้เล็กไปนะครับจะปล่อยนะครับให้น้องเฟิร์สปล่อยนะครับ
นู่น ใช่ ไว้เลยปะ
ปล่อยไปเลย เนี่ยโยนลงฝั่งนี้
กัดอีหยัง
กะลีย่าง